พี่เก๋พูดมากแต่เถียงเพื่อน
ก็ในส่วนของโครงการพลังพลเมืองค่ะ ช่วงก่อนเนี่ยเราก็จะมีค่ายค่ายแรก พอหลังจากเรารับโครงการมาแล้วอะค่ะ มีการกลั่นกรองแต่ละรอบแต่ละรอบเสร็จ เราก็จะเอาพาน้องๆเนี่ยมาเข้าค่ายพัฒนาโครงการของเยาวชน ค่ายนี้เนี่ยเราเสริมเราเอ่อเสริมทักษะชีวิตตัวแรกก็คือเรื่องของการคิด คือเป็นวัตถุประสงค์ของค่ายเลยว่าเราจะพัฒนาระบบคิดของเด็ก เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเราแบ่งงานเป็นสามฝ่าย อันนี้แยกย่อยไปนิดนึง เราแบ่งงานเป็นสามฝ่ายก็คือมีฝ่ายบริหาร ซึ่งกล้วยดูแล แล้วก็ฝ่ายปฏิบัติการมินีดูแล แล้วก็ฝ่ายวิชาการคือเก๋ดูแลค่ะ ในส่วนของฝ่ายบริหารเนี่ยจะรับผิดชอบในเรื่องของการทำสัญญาโครงการ การอนุมัติงบประมาณ ซึ่งตัวงบประมาณเนี่ยค่ะเราอนุมัติจ่ายเป็นงวดงวด ก็คือถ้ารุ่นแรกเนี่ยเราจ่ายสามงวด งวดที่หนึ่งจะเป็นเงินแค่พันกว่าบาท คือเราทดลองให้น้องเนี่ยได้บริหารจัดการก่อน เราดูเรื่องของการบริหารจัดการเขาก่อนว่าเขาสามารถบริหารจัดการเงินตรงนั้นได้ไหม เขาสามารถเคลียร์หลักฐานเคลียร์เอกสารต่างๆได้ไหม แล้วเราถึงจะเบิกงวดต่อไปให้ ก็เราจะแบ่ง เอ่องวดที่สองก็จะเป็นงวดดำเนินกิจกรรม งวดแรกเป็นงวดที่ว่าเขาประชุมภายในอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ งวดที่สองดำเนินกิจกรรม แล้วก็งวดสุดท้ายก็คืองวดที่เขาจะทำสรุปทำปิด แต่ว่าพอมาเป็นรุ่นที่สองกับรุ่นที่สามเนี่ยจะเหลือแค่สองงวด ก็คืองวดแรกก็เหมือนเดิม แค่พันกว่าบาทไม่เกิน สองพัน ต่อโครงการ ที่จะให้เขาบริหารจัดการดูก่อน ดูการบริหารจัดการดูว่าเขาจะใช้เงินยังไงอะไรยังไง เสร็จแล้วก็พอมางวดหลังก็คือจะเป็นก้อนใหญ่ที่ให้เขาไปเลยก็คือดำเนินการกับสรุปในสองรุ่นหลัง แล้วก็เรื่องของการชี้แจงการใช้จ่ายแล้วก็การทำหลักฐานการเงินคือเราให้น้องชี้แจงหลักฐานการเงินเป็นรายกิจกรรมอะค่ะ เขามีเก้ากิจกรรม เขาก็ต้องสรุปมาเก้าชุด ก็คือกิจกรรมละหนึ่งชุด เขาใช้จ่ายอะไรบ้าง ถ้ามีบิลก็แปะบิลมาเรียบร้อย เขียนอะไรมาเรียบร้อย ถ้าไม่มีบิลก็มีใบสำคัญรับเงินให้ คือต้องทำมาเรียบร้อย มีปะหน้ามาเรียบร้อยว่าคุณใช้จ่ายเงินไปในอะไรบ้าง จ่ายตามจริงอะค่ะ แล้วก็สรุปมาถึงจะเบิกงวดต่อไปให้ ของฝ่ายบริหารในช่วงก่อนจะมีแค่นี้
ต้องสมัครนี้ ต่อไปของฝ่ายปฏิบัตินะคะ คือพอเราจัดเวทีพัฒนาโครงการเสร็จเราก็จะมีการรวบรวมเอกสารเหมือนว่าเราจะพิมพ์โครงการน้องฉบับสมบูรณ์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการประสานให้น้องมาเซ็นสัญญาค่ะว่าใครจะมาเซ็นวันไหนอะไรยังไง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีการวางแผนการลงพื้นที่ติดตามโครงการ ซึ่งก่อนที่จะวางแผนก็คือเราจะมีแบ่งผู้รับผิดชอบโครงการก็คือพี่เลี้ยงของแต่ละโครงการค่ะ ซึ่งตก คนหนึ่งก็คือจะมีพี่เก๋มินี แล้วก็พี่กล้วยค่ะ พี่เก๋กับพี่กล้วยรับผิดชอบไปเจ็ดโครงการ แล้วก็มินีแปดโครงการ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะศึกษาทำความเข้าใจโครงการของน้องให้ชัดอีกทีหนึ่งแล้วก็มีการทำเป็นธงโครงการออกมาค่ะว่าน้องจะเริ่มทำกิจกรรมวันไหน จนถึงเสร็จโครงการแล้วก็เราก็จะเห็นหมดเลยค่ะว่าวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายใหญ่ของเขาจะทำยังไง แล้วก็มีการเดินยังไงหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นวันที่ของเขาเรียบร้อยเลย จะมีตัวอย่างนะคะธงโครงการ อ่านี่ค่ะ แบบง่ายๆก่อนเราจะ list ออกมาค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะมีการติดตามโครงการโดยเราจะยึดตามแผนของน้องที่เรา list ออกมาว่าใครทำอะไรวันไหน เราก็จะมีการประสานแบบโทรตามบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ เราวางแผนว่าเราจะลง ติดตามโครงการน้องตามกิจกรรมของเขา เพราะว่าไม่ให้ให้เขาเกิดภาวะเครียดเหมือนว่าเราต้องคอยติดตามเขาตลอดอย่างนี้ค่ะ ไม่อยากให้เขากดดันกดดัน แล้วก็ เราจะมีการติดตามรายงานการดำเนินงานของเขาจาก รายงานนี้ค่ะ มีแบบสรุปของแต่ละกิจกรรม แล้วก็สรุปรายงานความก้าวหน้าสองเดือนละครั้ง เจ็ด
แจ้งลองถ่ายแจ้งแจ้ง
อันนี้เห็นไม่ชัดเลยนะ
แจ้ง
พี่เหมือนว่าขาตั้งกล้องมาแล้วแหละพี่เลยไม่เมื่อย
ไป ฝ่ายวิชาการเยอะนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหน <laughs> ตอนแรกเนี่ยพอเราได้โครงการน้องมาเนี่ยเราจะวางกรอบก่อน
ใช่ไหม
เพราะว่าธงของสงขลาฟอรั่มก็คือทักษะชีวิตห้าด้านแล้วก็จิตสำนึกความเป็นพลเมือง นั้นเนี่ยเราต้องมาวางว่าเราจะประเมินน้องยังไงให้ได้ทักษะสองสองด้านนี้สองด้านใหญ่เนี่ยนะคะ แล้วก็มีแจกให้แล้วในเอกสารนะ ค่ะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยเราค่อยมาแตกว่า ทักษะชีวิตแต่ละด้านเนี่ยเราต้องการวัดอะไรของเขาบ้าง ก็มีในเอกสารซึ่งห้าด้านเนี่ยเก๋ก็แตกไว้ให้ว่าเราจะดูเขาจากตรงไหนได้บ้าง จากนั้นก็คือจะมีออกแบบแบบฟอร์มสรุปกิจกรรม ทุกครั้งที่น้องทำกิจกรรมเนี่ยก็จะต้องสรุปกิจกรรมส่งให้เราด้วย แล้วก็ ทุกสองเดือนก็จะเป็นตัวรายงานว่าภายในสองเดือนเนี่ยเขาทำอะไรไปแล้วบ้าง เพื่อจะได้ดูว่าน้องก้าวหน้าไปมากน้อยแค่ไหน มันก็เหมือนเป็นการวัดเรื่องของทักษะชีวิตเขาเหมือนกันว่าเขาจะบริหารจัดการโครงการเขายังไง แล้วก็ มีความรับผิดชอบต่อการทำโครงการของเขาหรือเปล่า จากนั้นก็ จะมีแบบบันทึกการสังเกตพฤติกรรม แบบบันทึกการสังเกตพฤติกรรมเนี่ยก็จะแตกออกมาจาก ตัวชี้วัดอีกทีนึง ว่าตัวชี้วัดแต่ละตัวที่เราวางไว้เนี่ย เขามีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ตอบสนองตัวชี้วัดนั้นๆ แล้วก็เวลาน้องมาเข้าโครงการของกับเราแล้วเนี่ยพอเขาผ่านการ การกรองแล้วก็พิจารณาแล้วเนี่ยเราจะให้เขาไปเข้าเวิร์กช็อปพัฒนาโครงการ เวิร์กช็อปเนี่ยเป็นเสมือนการกรอบความคิดเขาก่อน เพราะว่าเราจะให้ทักษะในเรื่องของการคิดซึ่งเป็นทักษะตัวแรก ที่เขาจะสามารถนำไปใช้ในโครงการของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ก็จะวัดในเชิงปริมาณเช่นกันก็คือการทำ pre-test pre-test เนี่ยก็นอกจากจะเก็บทักษะชีวิตทั้งห้าตัวแล้วเนี่ยเราก็จะมีตัวที่ทุกครั้งเมื่อมีเวิร์กช็อปก็จะเป็นแบบประเมินกิจกรรม ซึ่งวัดว่าสิ่งเหมือนพัฒนาโครงการเรา treat เรื่องการพัฒนาการคิดให้เขา เราก็จะมีแนวคำถามที่เห็นว่ากระบวนการคิดเขาเป็นยังไง โดยอิงจากตัวกิจกรรมที่เราให้เขาเป็นหลักในการออกแบบ ส่วนเวิร์กช็อปอื่นๆก็ก็แตกต่างกันไปตามตัวทักษะที่เรา treat ให้เขา แล้วก็สุดท้ายก็จะมีการเก็บฐานข้อมูลเยาวชนเป็นรายบุคคลเลย เพื่อจะดูว่าเขาเนี่ยถนัดในเรื่องไหนบ้าง หรือว่าไม่ถนัดอะไรยังไง เราก็จะได้ไปหนุนเสริมเขาได้ ก็ประมาณนี้กรอบก่อนเริ่มโครงการ
นี้เราอันนี้คือก่อนไหมครับอันนี้
อันนี้ระหว่าง
ไม่ค่ะอันนี้ อันนี้ตอนติดตาม
ตอนติดตาม อันนี้คุยไหม
เขา
เออมีมีใครจะถามช่วงก่อนไหมพี่
ค่ะช่วงก่อน อ่านั้นเสริมนิดนึง เผื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่แอ๋วเนาะในเรื่องของการประเมินเนี่ย อันที่ที่บอกว่า pre-test เนี่ยเราใช้แบบเช็คเชิงปริมาณ แต่โครงการพลังพลเมืองเนี่ยเนื่องจากทักษะชีวิตมันต้องวัดจาก self ของเด็ก เพราะนั้นเราก็จะเน้นในเรื่องของเอ่อการศึกษาแบบ narrative approach แล้วก็การใช้การสัมภาษณ์เพื่อจะดูวิธีคิดอะไรของเขาเป็นหลัก แต่การสัมภาษณ์เนี่ยก็จะสัมภาษณ์หลายอย่างเนาะทั้งเด็กที่เป็นตัวแกนนำเด็กที่เข้าร่วม แล้วก็คนประชาชนทั่วไปเพื่อมารวบรวมข้อมูล สะท้อนทั้งตัวเขาแล้วก็คนนอกที่มองเขาด้วย แล้วก็กลุ่มเด็กที่จะเลือกเนี่ยเราจะเลือกให้มีความหลากหลายว่าเด็กคนนี้พัฒนาโดดเด่น เขาพัฒนายังไงถึงโดดเด่น เขามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเขา แล้วก็เด็กที่ไม่พัฒนาเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา
แสดงว่าไม่ได้
คือ
เพื่อ
เก็บทุกคน
ไม่เก็บทุกคนค่ะ
เก็บสุ่ม
ก็ไม่เชิงสุ่มแต่เราจะมีคุณลักษณะในการเลือกเด็ก
คือ
อ๋อ
นะคะ
ต้องอธิบายต้องอธิบายอย่างนี้ด้วยว่าตัวโครงการพลังพลเมืองเนี่ยเราไอตัวเส้นธงของโครงการนะคะคือเราไม่ได้ดูตัวผลผลปลายทางว่าโครงการน้องสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
เกณฑ์
ตัวนั้นตัวนั้นเราไม่ได้ดูเป็นหลัก เราไม่ได้ดูว่าน้องปลูกข้าวแล้วน้องได้ข้าว แต่ว่าเราดูระหว่างทางว่าน้องเกิดการเรียนรู้อะไร น้องเปลี่ยนแปลงยังไง น้องแก้ปัญหาได้ไหมถ้าเจออย่างเงี้ยค่ะ เราเราดูระหว่างทางตรงนี้ แต่ว่าไอ้ผลสำเร็จตรงสุดท้ายแล้วเนี่ย คือเราก็มองว่าถ้าสมมติว่าเขาทำได้ดี เขาแก้ปัญหาได้ เขาเดินได้ งานมันก็ต้องสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวนั้นอ่ะคืออีกอันหนึ่งแต่ที่ให้ความสำคัญ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออยู่ตรงระหว่างทาง
ทำไมถึงต้องต้องมีการวัดผลอะไรที่มัน ขนาดนี้อะไรเงี้ยเออทำไมทำไม
ละเอียดใช่ไหมคะ เอ่อทักษะชีวิตเนี่ย มันเป็น มันห้าด้านก็จริงเนาะ บางด้านเนี่ยเราเห็นได้จากกระบวนการคิดกระบวนการพูดแต่บางด้านอย่างเช่นการเข้าใจตนเองหรือการจัดการทางอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของนามธรรม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่า ตัวทั้งห้าด้านเนี่ยอะไรที่สามารถจะตอบเหมือนถ้าถ้าเคยได้ยินคำว่าพาราไดม์เนาะมันก็จะมีหลายๆด้าน เออนั่นแหละแล้วก็คิดว่าการวัดสิ่งที่เป็นตัวตนอะ ถ้าเกิดเราแค่ดูเขาหรือว่าแค่ให้เขาเขียนมาหรือไปบล็อกความคิดเขาในเชิงปริมาณเนี่ย เขาก็อยู่กันอยู่เท่านั้นเราจะไม่สามารถเห็นเซลล์ของเขาได้เพราะงั้นมันก็เลยต้องใช้วิธีการสัมภาษณ์เพื่อให้เห็นตัวตนของเด็กว่าเขาเติบโตขึ้นยังไง
ถามกล้วยว่าเออทำไมต้องให้น้องเขาถึงรายงาน เงินขนาดนี้อะไรเงี้ยคือต้องมี
คือคือมันจะมีอยู่ในข้อหนึ่งเรื่องของความโปร่งใสอะค่ะเรื่องหลักของความโปร่งใสคือเราเชื่อว่าถ้าเราใส่เรื่องของความโปร่งใสให้กับเด็ก โดยการที่เขาสามารถที่จะบริหารจัดการตัวงบประมาณเขาสามารถมองเห็นตัวเลข คือจะต้องทำให้ถึงขนาดว่ามองเห็นตัวเลขแล้วคิดออกมาเป็นงานได้อะค่ะ สามารถที่จะบอกได้ว่าจัดค่ายหนึ่งค่ายเนี่ย ใช้งบค่าอาหารเท่าไหร่ค่า กิจกรรมเท่าไหร่ค่าอุปกรณ์เท่าไหร่คือน้องเขาต้องต้องบริหารจัดการได้ถึงขนาดนี้ค่ะเพราะว่าเรามองว่า มันจะติดตัวเขาไปด้วยแล้วก็มันจะเป็นทักษะตัวหนึ่งที่ที่พัฒจะทำให้ตัวเขาพัฒนาขึ้นนะคะ มันเป็นการพัฒนาศักยภาพของเด็กด้วย
นี่ถามอันนี้อ่ะอันนี้คือให้เขาทำทุกกิจกรรมใช่ไหม
ทุกกิจกรรมค่ะ
ใช่
เออทำไมทำไมถึงต้องให้เขาทุกรายงานทุกอันที่เขาทำ
กิจกรรม อันนี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อดู อันนี้เป็นแบบสรุปกิจกรรม ตอนแรกเนี่ย คือเรายังไม่ได้สอนการรายงานผ่านเว็บไซต์นะคะ เราก็เลยมองว่าถ้าเกิด น้องทำกิจกรรมแล้วเขาไม่ได้สรุปอะไรเลยเขาก็จะไม่เกิดการเรียนรู้แล้วก็ไม่เกิดการทบทวนตนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีแบบร่างของตัวบันทึกสรุปกิจกรรมให้เขาส่งเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อใช้ในการรายงานความก้าวหน้าผ่านเว็บไซต์ของมูลนิธิให้ด้วย
คือพอพอน้องสรุปมาเนี่ยปุ๊บเขาก็จะทำหน้าที่ในการที่จะ
ก็จะสองอย่างใช่
รายงานของโครงการน้องผ่านเว็บไซต์เพราะว่าเพราะว่าเราติดข้อจำกัดบางบางอย่างอย่างเช่นโรงเรียนไม่มี Wi-Fi น้องไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าน้องเข้าไม่ถึงพวกเทคโนโลยีต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงเนี้ย รายงานไปได้แล้วก็จะได้แนบในส่วนของการรายงานการเงินด้วยว่าเขาจัดกิจกรรมอะไรไปแล้วก็เขาใช้งบประมาณ เขาจะส่งตัวนี้มาพร้อมกับไอตัวเอกสารการเงินนะคะกับ
ผลเป็นไงบ้าง พอ
ผลเป็นไงบ้างแรกๆถ้าในส่วนของการเงินนะคะแรกๆก็ ลำบากนิดนึงเพราะว่า แต่ละโครงการเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนที่เข้าใจแล้วก็คนที่ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็พยายามเหมือนที่บอกว่าทำไมต้องแบ่งสามงวด คืองวดแรกเราให้เขาไปพันกว่าบาทบางโครงการ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ แต่บางโครงการที่ที่เขาเข้าใจอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะใช้แล้วก็สรุปรายงานมาได้ โครงการที่เขายังไม่ได้ใช้เราก็จะเข้าไปคุยว่า ทำไมน้องถึงไม่ได้ใช้แล้วเราก็จะเจอว่าบางทีเขาไม่รู้ว่า เบิกเขาเขาลงพื้นที่เนี่ยเขาเติมน้ำมันรถแต่ว่าเขาสามารถเบิกในงบนี้ได้อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะคุยกับน้องได้อีกว่าอ๋อเนี่ยน้องบริหารจัดการอย่างนี้มันมันจะเป็นแบบเหมือนกับ มันเหมือนกับให้เขาได้พัฒนาให้เขาได้เรียนรู้ด้วยอะค่ะ
เหมือนในตัวนี้มันก็เป็นตัวช่วยเราด้วยเนาะเหมือนเวลาน้องทำกิจกรรมบางทีเราติดงานเราไม่ได้ลงไปดูกับเขาค่ะ
เป็นทักษะ ใช่
เราก็จะดูจากการรายงานของน้อง เป็นการรายงานความก้าวหน้าของเขาด้วยว่าเขาทำอะไรไปถึงไหน
แสดงว่าเราออกแบบระบบตรงนี้เนี่ยคือก่อนที่จะเบิกเงินแต่ละงวดจะทำกิจกรรมแต่ละเฟสเนี่ยน้องจะต้องส่งอันนี้เข้ามาก่อนก็คล้ายๆกับโครงการใหญ่เราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะดูด้วยว่าตัวกิจกรรมที่น้องเขาทำอะค่ะมันตอบวัตถุประสงค์เขาหรือเปล่า เพราะบางครั้งเขาอาจจะหลงทิศหลงทางแล้วสุดท้ายก็คือแบบหลุดออกจากตัวโครงการของเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันจะได้แก้ เหมือนเหมือนมีโครงการหนึ่ง มีโครงการหนึ่ง พอพอเขาได้ตัวงบประมาณไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่เกิดการบริหารจัดการมันไม่เกิด อะไรหลายๆอย่างแล้ว พอเราต้องตามการเงินน่ะ เราก็จะต้องตามลงไปในพื้นที่เราต้องตามเอกสารพวกเนี้ยเราก็ต้องตามเข้าไปในพื้นที่แล้วเราก็เจอว่าน้องมีปัญหาอะไรบ้างหลายๆอย่างเราก็จะได้ เขาไม่สามารถที่จะดำเนินงานต่อได้เราก็จะได้หยุดทำ ตรงนั้นด้วยค่ะคือแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราให้เขาไปแล้วทั้งก้อนอย่างสองหมื่นอย่างเงี้ย เราเราก็ต้องพยายามให้เขาได้ทำโครงการต่อทั้งๆที่ศักยภาพเขาไม่พร้อมที่จะทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยวางแผนไว้ว่าเราต้องแบ่งเงินเป็นงวดเราต้องติดตามทีละกิจกรรม
ระบบนี้คือคิดก่อนที่จะ
ก่อน
ค่ะ
ให้เก๋ช่วยอธิบายนี้หน่อยทุกครั้งเก๋จะมีการประเมินเนี้ยเนาะ
ค่ะใช่
เวทีเนี้ยมัน
ข้อสอบข้อสอบ
คิดยังไงเออทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้แล้วมันออกแบบมายังไงบ้างคือน้องก็ต้องกรอกกันอย่างเงี้ยแบบ
วัดแววความเป็นครูไม่ใช่ ออกแบบ ใช่ใช่
อืมจนชินแล้วหรือเปล่าผลเป็นยังไงที่น้องต้องกรอกอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อตัวนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เอามาจากของพี่เปิ้ลใช่ไหมคะโอเค อันนี้เก๋เอาตัวอย่างของเวิร์กช็อปล่าสุดที่เพิ่งไปลงมานะคะเวิร์กช็อปครั้งเนี้ยเราเน้นทักษะสองด้านก็คือเอ่อเข้าใจตนเองเข้าใจผู้อื่นแล้วก็การจัดการทางอารมณ์ ไอตัวแบบที่ออกมาเนี่ยแต่ละข้อ เราจะ ถามในส่วนที่ตอบทักษะสองด้านนี้ โดยใช้ฐานจากกิจกรรมที่เราทรีตให้น้องเป็นหลัก เพื่อนำมาใช้อย่างหนึ่งคือ ประเมินทักษะชีวิตน้องแล้วล่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเพื่อสรุปความสำเร็จของกิจกรรม ว่า ทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมเนี่ย feedback ที่ได้กลับมาเป็นยังไง เพื่อเราจะนำไปพัฒนาเวิร์กช็อปครั้งต่อไปอย่างเงี้ยค่ะให้ดีขึ้น แล้วก็แต่ละเวิร์กช็อปก็จะมีแนวคำถามต่างกันไป แล้วแต่วัตถุประสงค์ของที่เราจัดเวิร์กช็อปนั้นๆ
อ๋อแสดงว่าถ้าอย่างเวิร์กช็อปหนึ่งเน้นเรื่องการคิด
การคิดก็จะมี
คำถามส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องทักษะการคิด
เรื่องของใช่
แต่อันนี้เป็นเรื่องทักษะชีวิตอย่างเงี้ยใช่ไหมเออมีอะไรบ้างมีหัวข้ออะไรบ้าง
ใช่ เรื่อง self เรื่อง อย่างแรกคือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการลงศึกษาชุมชน เขาลงไป ศึกษาชุมชนเนี่ยเขานอกจากเขาได้เรียนรู้อะไรแล้วคือเราสามารถวัดได้ว่าเขาไปทำความรู้จักกับคนในชุมชนไหมถ้าเกิดเขาทำความรู้จักเนี่ยเขาก็สามารถจะตอบต่างๆสิ่งเหล่านี้ได้ หรือว่าเรื่องของ ที่ว่าตนเองมีความสำคัญยังไงกับการทำกิจกรรมโครงการ ก็คือให้เขาได้มาทบทวนตนเอง ทบทวนก็คือการเข้าใจตนเองอะค่ะ ว่าเขาเนี่ยมีบทบาทอะไรที่ทำให้โครงการของเขาเนี่ยสามารถดำเนินงานได้อย่างเงี้ย หรือว่าเขามีความสุขไหมกับการที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน อันนี้คือเรื่องของการจัดการทางอารมณ์ หรือว่าเขามีเทคนิควิธียังไงที่จะทำกิจกรรมกับเพื่อนได้ อย่างมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้คร่าว
เท่าที่ฟังดูเป็นเหมือนหนึ่งคือ ด้านความสัมพันธ์กับคนอื่น
ๆใช่
แต่อันที่สองก็คือการจัดการตัวเองการเห็นคุณค่าตัวเองการรู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเอง ใช่ ก็จะเป็นทักษะสองด้าน
ซึ่งอันนี้จะใช้คู่กับอันนี้
คู่กับอันนี้
อันนี้คือของใคร
ของพี่เลี้ยงยากมาก
ของพี่เลี้ยง อันนี้คือน้องตอบนะคะอันนี้ feedback ของน้อง
อันนี้น้องตอบ อ่า มันก็จะมา cross กับ
เริ่มงงไหมอ่ากับฟอร์มของพี่เลี้ยง
ฟอร์มของพี่เลี้ยง
เพราะอย่างที่บอกว่าทักษะชีวิตมันต้องใช้เวลาบ่มเพาะแล้วก็ เป็นเรื่องของนามธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมองทั้งสองด้าน ทั้งตัวเราที่มองน้องแล้วก็มองน้องมองตัวเองก็เป็น feedback กลับมา ไม่อยากให้มัน bias เนาะ เพราะว่าเราจะโดนตีบ่อยในการทำ <laughs> เชิงคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนการทักษะ สองด้าน เก๋ก็จะออกแบบเฉพาะสองด้านนี้ในในตัวเอกสารนะนะคะ มีทั้งหมดสี่ สี่หน้า แล้วก็ในแต่ละด้านนี่ก็แตกออกมาเป็นพฤติกรรม ว่าพฤติกรรมอะไรบ้างที่มันจะสะท้อน สิ่งที่เป็นตัวตนของเขา อย่างแรก เพราะว่ามันค่อนข้าง นามธรรมมันค่อนข้างวัดยากอะ เอ่อ ข้อแรกนี่ก็คือสามารถดึงความถนัดของตนเองออกมาช่วยงาน ของกลุ่มหรือกิจกรรมได้ เวลาเราทำกลุ่มเนี่ย ถ้าเกิดน้องคนไหนที่เขารู้จักตัวเองอะค่ะ เขาก็จะดึงความสามารถนั้นๆอะออกมาช่วยเหลืองานของเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็อย่างการจัดการกับอารมณ์และความเครียดเนี่ย เหมือนเวลาที่เขา พูดคุยกับเพื่อนแล้วก็ไม่เกิดอารมณ์หงุดหงิดหรือโกรธ มีบ้างไหมพฤติกรรมนี้เนาะถ้าเกิดเขา เขาไม่โกรธเวลาที่เกิดความเห็นแตกแยกขัดแย้งกันเนี่ยก็แสดงว่าเขาสามารถควบคุมตัวเองได้จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นแบบ หลีกเลี่ยงการปะทะ อย่างน้องบางกลุ่มเนี่ยที่เขาออกไปเอ้ยเขามีการแบบ ความเห็นไม่ลงรอยกันในกลุ่มเนี่ยเขาก็อาจจะออกไปสงบสติอารมณ์นิดนึงแล้วก็ค่อยกลับมาทำงานต่อเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นวิธีอย่างหนึ่งที่เขาจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง นะคะ มันก็จะออกแบบ
แบบบันทึกนี้จะเป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่มที่จะบันทึกค่ะ
พี่เลี้ยงใช่
ก็คือทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมอะค่ะ ไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ย น้องหนึ่งกลุ่มจะต้องมีพี่เลี้ยงหนึ่งคน ที่จะอยู่กับน้องเลย ทุกทุกกิจกรรมอะค่ะ ตั้งแต่พัฒนาโครงการหรือว่ามาค่ายมาอะไร
เพราะเราจะติดตามน้องเป็นรายบุคคล กัน
อันนี้คือกลุ่มหนึ่งเราติดตามน้องกี่คนคะหรือแล้วแต่ว่าแต่ละ
โครงการหนึ่งจะมีห้าคนเป็นแกนนำหลัก แล้วก็ยึดยึดห้าคนเนี่ยก่อนว่าเขาเติบโตหรือเปล่าส่วนเขาจะไปสร้างเครือข่ายเพิ่มเนี่ย อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรา อันนั้นเป็นผลพลอยได้
แต่ห้าคนนี้คือแต่ละกลุ่มเขาก็คัดเลือกกันมาเอง
ใช่ค่ะเขารวมตัวกันมาเอง แล้วก็เขียนโครงการเสนอมา
โอเคก็ มีจะถามอีกไหมครับ
มีอะไรจะถามไหม หรืองงกับเอกสารตัวไหน
งงใช่ไหมอ่ะอันนี้เป็นระบบเนอะอันนี้
มี
อันนี้มันเป็นช่วงก่อนใช่ไหมครับช่วงวางแผนก่อนก่อนที่จะติดตามน้องก็โดยสรุปก็คือว่ามันจะแบ่งออกเป็นสามฝ่าย
ค่ะช่วงก่อน
ฝ่ายบริหารเนี่ยก็จะออกแบบระบบเรื่องการรายงานกิจกรรมกับเรื่องการรายงานการเงิน
การ ของฝ่ายบริหารการเงินเลยค่ะกิจกรรมที่จะเป็นใช่
อ๋อเรื่องเน้นเรื่องการเงินอ่าโอเคการเงินก็แบ่งออกเป็นสามเฟสใช่ไหมครับมีให้น้องต้องทำหลักฐานการเงินเนี่ย มาเบิกเป็นระยะระยะพร้อมแบบฟอร์มใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของ เก๋ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินการวัดผล ใช่ไหมขั้นแรกของเก๋ก็คือว่าเก๋จะทำตัวชี้วัดก่อนออกมาเป็นด้านๆเราก็จะดูว่าแต่ละ กิจกรรมที่อบรมเนี่ยน้องจะเน้นตัวชี้วัดไหนเป็นตัวหลักเช่นเรื่องค่ายพัฒนาโครงการเนี่ยเก๋บอกเอาความคิดเรื่องคิดวิเคราะห์อย่างเดียวก็ดึงเฉพาะตัวชี้วัดนั้นมามาประเมินซึ่งประเมินสองขาคือขาน้องประเมินตัวเอง pre-test post-test แล้วก็ขาพี่เลี้ยงประเมินใช่ไหม ส่วนอ่าอีกค่ายหนึ่งมันเป็นเรื่องค่ายทักษะชีวิตก็เอาดึงเฉพาะตัวชี้วัดนั้นออกมาสองตัวแล้วก็เหมือนกันสองขาก็คือพี่เลี้ยงประเมินกับน้องประเมินแล้วก็ไอ้ตอนตอนที่ติดตามน้องอ่ะเก๋ก็มี
แบบ
มี
ค่ะ
มีไอ้แบบฟอร์มที่จะดึงตัวชี้วัดบางตัวมาประเมินอีกใช่ปะอ่าส่วนของมินีมินีเป็นฝ่ายกิจกรรมฝ่ายปฏิบัติมินีก็จะทำผังที่จะสรุปเส้นทางว่าน้องทำกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อบรรลุเป้าหมายเป็นธงใช่ไห
แบบ ปฏิบัติ
เราก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เรากำในการไปโค้ชน้อง แล้วก็อีกอันนึงระบบอีกอันนึงก็คือว่ามีฟอร์มรายงานกิจกรรมให้น้องเนี่ยเขียนทุกครั้งเวลาที่ตัวเองทำกิจกรรมเหมือนสรุปตัวเองแล้วก็เอาตัวนี้แหละทำกิจกรรมอะไรไปก็แนบกับ
ค่ะการเงิน
แนบกับการเงินเพื่อที่จะมาคุยกับพี่ๆซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบที่ใช้กำกับใช่ปะ
ค่ะ
ตลอดอ่าอันนี้คือของของนี้เพราะนั้นฟอร์มทั้งหลายแหล่นี้อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของของเก๋แล้วก็จะของมินีก็ตะกี้เอามาเป็นตัวอย่างแล้วเนาะฟอร์มธงแล้วก็มีเรื่องของการเงิน
เดี๋ยว เดี๋ยวคน